โรงเรียนเทศบาล 4 วัดใต้โพธิ์ค้ำ ได้จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ในวันที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2555 ณ หอประชุมโรงเรียนเทศบาล 4 วัดใต้โพธิ์ค้ำ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ โดยให้ถือว่าวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาติ และกำหนดให้ดอกมะลิ เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของวันแม่ตั้งแต่นั้นมา เหตุผลที่ให้ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ ก็เนื่องจากดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ ส่งกลิ่นหอมไปไกล และหอมได้นาน อีกทั้งยังออกดอกได้ตลอดปี เปรียบได้กับความรักของแม่ที่มีต่อลูก ไม่มีวันเสื่อมคลาย ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์วันแม่แห่งชาติ และเพื่อระลึกถึงพระคุณแม่ที่ให้กำเนิดลูก และเลี้ยงดูลูกให้เจริญเติบโตเป็นคนดี ในการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้ มีนางสุมิตราภูผาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 4 วัดใต้โพธิ์ค้ำเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งกล่าวคำถวายพระพร แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ คณะครูและนักเรียนร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีมหาราชา ในงานมีการแสดงของนักเรียน พร้อมมีตัวแทนนักเรียนมากล่าวแสดงความเคารพ ระลึกถึงบุญคุณของผู้เป็นแม่ จากนั้นนักเรียนได้นำพวงมาลัยมะลิมากราบไหว้แม่ครู ซึ่งถือว่าเป็นแม่คนที่สองของลูกๆ เหนือโลกหล้าหาใครเท่าแม่เรานี้ เหนือปฐพีที่ฉันพึงอาศัย มหาสมุทรสุดแสนณแดนไตร แม่ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าพนาลี แม้นอัปสรสวรรค์งามสุดแสน แต่ก็แม้นน้อยกว่าแม่ฉันนี้ หรือทว่าป่ากว้างให้อากาศดี แต่แม่นี้ให้ชีวีและเมตตา ลูกดีได้แม่ดีใจกว่าทุกสิ่ง ลูกเลวยิ่งแม่ไม่สุขทุกหนักหนา ดีเหมือนแม่สักครึ่งหนึ่งพึงใจนา ลูกสัญญาเป็นคนดีมีวินัย